ขอบคุณแอดมินริชาร์ดแอดมินเจมส์นะครับ
สองเท่า
สองเท่าฮะ
สองเท่ากันนะครับนะครับ
ถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้ชมกันตลอดรายการเลยนะครับ
ว่าไงเออยก
สนุกสนานแบบนี้
อาร์มร้อยเอ็ดโอ้โห
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเป็นเพราะอะไร
ปีหน้าเราคงจะต้องจัดให้ยิ่งใหญ่ให้มากกว่านี้นะครับ
มันไม่ขึ้นตามหลังนะ
เออ
เฟซบุ๊กมีการอัปเดตอะไรไหมเนี่ย
สาม
สวัสดีนะครับ
สอง
สามต่อสองครับ
สามต่อสองฮะ อาร์มตัดเข้ากลาง
คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่มันแน่นอนนะครับ
อาจารย์วุฒิยโสยังอยู่ยกเข้าไป
โอ้โห
ต้องบุรีรัมย์โอ้โหไม่ข้าม
ยกไรนะครับ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับในรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
ครูก้อง เกรงใจกองเชียร์หรือเปล่า
เตะอีกสามครั้งนะครับก็จบแล้วนะครับรายการที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สี่
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสี่ต่อสองครับ
สอง
ต่อสองครับ
โอ้โห
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
เสิร์ฟดีมากครับเจ้าอามครับนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับของเพจนะครับไม่ได้ไลค์มาเป็นปีแล้วนะครับเพิ่งไลค์แค่ไม่กี่ครั้งนี้เองนะครับ ผมพักเพจนี้ไปลบข้อมูลเพจออกทั้งหมดครับมาเริ่มกันใหม่
ห้า สอง
ห้าต่อสองครับ
ครับวันนี้ ห้าต่อสองครับ
อาตอนหน้าขวาอีกแล้วโอ้โหออกครับตรงนี้
เอ๊แต่หน้าขวาออกครับ
น้ำหวานได้แต้ม
นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สาม ห้า
สามต่อห้าครับก้องบุรีรัมย์เสิร์ฟครับ
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นนะ หยอดไปตรงนี้โอ้โหไม่ข้ามฮะ
เอ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
หลอกหน้าเท้ากดหยอดนะครับ
ก็แชร์ฮะ ขอบคุณมากฮะที่แชร์ฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่น่ารักทุกท่านนะ แชร์ให้มินิชาร์ปนี่โอ้โหเป็นกำลังใจมากนะฮะ ขอบคุณ สองพัน คนนะ
หก สาม
หกต่อสามครับ
ต่อสามครับ กล้องเปิดซ้าย วุดยก โอ้โหเตะได้เฉยอะ
น้ำหวานได้แต้ม
โอ้ก้องบุรีรัมย์เตะดีมากครับ
แม่เร็ว
นักเตะดาวดังนะครับเตะยอดเงินหลักล้านนะครับ
เอาละครับ
ของก้องบุรีรัมย์นะครับก็คือ เตะชิงซุปเปอร์ไฟท์เนาะ ซุปเปอร์ไฟท์ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สี่
ก้องขุนโจรมวยป่านะครับ
หก
สี่ต่อหกครับ
เสิร์ฟหน้าขวายังอยู่นนยกง่ายๆ
เอ๊ตัดหน้าขวานนท์เปิดดีครับยกสวยครับ โอ้โหยังได้ครับ ก้องบุรีรัมย์เตะออกครับแม่
โอ้
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
ลูกมันโด่เกินไปนะครับ
เตะเปิ้นไปเองฮะตรงนี้ฮะ
แม่น่าเสียดายครับลูกนี้
พลาดโอกาสที่จะได้แต้มฮะ ต้องบอกว่าเจ้าอาร์มซาดิสฮะ เตะไม่ใช้มือเนี่ยนะฮะ
เจ็ด สี่
เจ็ดต่อสี่ครับ
เจ็ดต่อสี่ครับ
หน้าซ้ายยังอยู่ครับคุณก้องเปิดง่าย
ก้องบุรีรัมย์เปิดดีครับยกสวยครับ เอไม่มีโอกาสได้
โอ้โห
น้ำหวานได้แต้ม
เกี่ยวครับลูกเตะแรงมากครับสำหรับก้องบุรีรัมย์นะครับ
เนียนเหลือเกินนะลูกนี้ฮะ
กูได้กับผมมาแล้วผมเนี่ยบาท
ห้า
เนี่ยมันเตะดี
เจ็ด
เออ ว่าไงเปิด ยกอาร์มร้อยเอ็ดโอ้ยนะ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
โหเตะดีเหลือเกินนะ
ก็ถือว่าเตะดีนะครับทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
งานหนักแล้วครับของก้องบุรีรัมย์แล้วก็ อาจารย์วุฒินี่ยโสเนี่ยฮะ
แปด
ไปเจอเจ้าอาร์มร้อยเอ็ดเจ้านนท์เข้าไปนี่ความละเอียดนี่โอ้โหต้องคู่ต้องมา
ห้า
โอ้ยกนิ่มเหลือเกินตรงนี้
พี่เจมบุรีหมดยังครับมอไหนสักตัว
โอ้โห
น้ำหวานได้แต้ม
บุหรี่มาขอผมวันนี้ผมเอาให้มัน
ไม่หมอ
ไม่เป็นไรไม่ให้บุหรี่
หมอบอกว่า หมอถามว่าสูบบุหรี่เยอะไหมผมบอกว่าแล้วแต่ขอได้อะ
หก
โอ้นะครับ
แปด
หกต่อแปดครับ
วันไหนขอได้เยอะก็สูบเยอะ วันไหนขอไม่ได้ก็ไม่สูบเลย
ว่าไงเอ่ยยกเข้ามา
เลี้ยงน้ำหน่อยไป
อาร์มร้อยเอ็ด
เอาจะเอาน้ำอะไร
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
เลี้ยงน้ำสองคนหน่อย
ครับจะเอาน้ำอะไร
ไม่เอาน้ำเลย
น้ำเปล่า
น้ำน้ำเปล่าได้น้ำใจไม่เอา
ก๊อกไหม
น้ำใจไม่เอา
เก้า หก
เออน้ำเปล่าได้ไม่เป็นไร
เก้าต่อหก
อืมเสิร์ฟมาอาจารย์บุญยกสวยครับ ก้องบุรีรัมย์เตะหายครับแบบนี้ครับ
น้ำหวานได้แต้ม
เออ การเทคตัวนะครับการสอดใต้ลูกนะครับถือว่าสุดยอดนะครับของ โอ้โหนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับใครอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับที่อำเภอ
เจ็ด เก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ
สุวรรณภูมินะครับก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อืมโอ้โหยกด้วยหลังเท้าอย่างนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โหยกหลัง
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
แม่นนท์สารคามนี่ก็ยกดีซะเหลือเกินนะครับ
ลูกแรก
ยังอนุ่งเกาหลีนะครับมีสมผมสีทองด้วยนะครับ
ลูกที่สองนี่หลังเท้า
เจ้านนท์สารคามนะครับยืนคู่กับอาร์มร้อยเอ็ดนะครับ
เกี่ยวขึ้นมานิ่ม ผู้หนุ่มเกาหลีฮะ
สิบ
ผู้นั้นนะ
เจ็ด
สิบต่อเจ็ดครับ เอ๊เปิดหลังเท้านิ่มๆครับ
เท้าฮะ โอ้ยกดีฮะ
ก้องบุรีรัมย์นะครับ
น้ำหวานได้แต้ม
สวัสดีนะครับคุณปริยานะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ
ปริยาหรือเปล่า ครับผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ขอดูคนที่
แปด
นะครับ
สิบ
แปดต่อสิบนะครับและหลายๆท่านที่ยังไม่เอ่ยนามครับนะครับโอ้โหอาเปิดดีครับเตะง่ายครับแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ
โอ้
อามเลยได้แต้มนักกี้ฬาเปลี่ยนแดน
โอ เนียนเนียนเหลือเกินนะลูกนี้ฮะเปิดง่ายๆตัวง่ายๆเตะ
เตะง่ายอาอาร์มเตะง่าย
ไม่ต้องยกโดสูงนะ
แต่เตะเตะง่ายแบบคือเป็นคนที่ว่าเตะแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ง่ายๆเนาะ
ไม่เหนื่อยนะ
แล้ว ถามว่าถ้าเตะเหมือนใครไม่เหมือนนะครับ
เหมือนแอดมินิชาร์ป ใครเตะดีผมเหมือนผมหมดอะง่ายๆนะใครเตะดีเหมือน
นักกีฬาพร้อม
แอดแอดมินลีชาบ้านบักขามไหมเนี่ย
ผมหมดเลย บ้านปะขามเหมือนเดิมนะสังกัดบ้านปะขามแล้วก็
สิบเอ็ด แปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับอืมเจ้านนท์เสิร์ฟปานาวกล้องขอเล่นเองครับลูกนี้ก้องบุรีรัมย์เตะ
บวกปทุมรัฐนะ โอ้โห
น้ำหวานได้แต้ม
เตะดีเหลือเกินนะกล้องครับ
นะครับ น่ากลัวที่สุดนะครับคือลูกตะกร้อนะครับมันมาเร็วนะครับ
น้ำหวานนักกีฬาเปลี่ยนตัว
โอ้โหมีการเปลี่ยนตัวนะครับเอาป๋าโดมนะครับคนรักตะกร้อรักลอลิงนะครับ
เอาแล้วครับปาโดมนะ
รักตะกร้อลงมาแล้วนะครับ
ปาโดมลงมาแทนนะ
เก้า
โอ้ขอบคุณครับ
สิบเอ็ด
แก้วละยี่สิบ
โอ้
นี่ไปแช็ค
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
พี่ชาบพี่ชาบนอนกับใครเมื่อคืน
ฮะ
พี่ชาบอยู่กับใครเมื่อคืน
สิบสอง
คนเดียว
โอ้
เก้า
เอาดีๆเมื่อคืนได้นอนคนเดียวไหม
คนเดียว
โอ้ผมว่าจะขออยู่ด้วยเมื่อคืนพลาดเลย
ฮะ
เอาไม่กลับที่เกียรติหรอ
ไม่เมื่อเมื่อคืนขี่มอเตอร์ไซค์ไป
น้ำหวานได้แต้ม
ถึงบ้านตีห้าฝนตกกลางทาง
โอ้สวัสดียี่สิบเก้า user นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับรอบลึกๆนะครับความสนุกนะครับความมันนะครับเริ่มแล้วนะครับ
ถ้ารู้ว่าพี่ชามนอนคนเดียวจะขอรบกวน
เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ
สิบ
อ๋อเมื่อคืนนี่เหรอ
สิบสอง
สิบต่อสิบสองนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
คือบอกพี่อาออกมา
อืมในรอบสี่ทีมโอ้โหป่าดมเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เอาแล้วครับ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
วันนี้ป่าดมนะครับ ฉีกนะครับอยู่คนละทีมครับ
สิบสาม สิบ
สิบสามต่อสิบครับ โอ้โหคุณนนท์เสิร์ฟดีครับก้อง บุรีรัมย์เปิดครับป่าดมยกล้นนะครับ เอ๊ตามได้ครับสำหรับก้อง
น้ำหวานได้แต้ม
บุรีรัมย์ครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับเพจผมก็ไม่ได้ไลฟ์เป็นปีแล้วนะครับ
สิบเอ็ด สิบสาม
ตอนนี้ไลฟ์เก็บชั่วโมงนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับในวันนี้นะครับ อืมอาเปิดครับนะครับเหลืออีกสองเตะอีกสองสองคู่นะครับสองคู่ก็คือจบรายการนี้แล้วนะครับ
อามร้อยได้แต้ม สิบสี่ สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ หน้าสายกล้องเปิดโอ
อื้
ไปแล้วครับแต้มฮะ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
ม
อามร้อยเอ็ดฮะ
เกมเปิดก้อง บุรีรัมย์ครับสะดุดแล้วนะครับ
โอ้ยนะ เจ้ากล้องฮะ
สิบห้า สิบเอ็ด
สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ
ห้าต่อสิบเอ็ดครับ
โอ้โหฝั่งเจ้าอามนำอยู่ถือว่าไม่ห่างนะครับ
ปาโดมว่าไง กล้อง
โอ้แต่ว่ามันเป็นแต้ม
โอ้กล้องบุรีรัมย์
น้ำหวานได้แต้ม
ไหลนะครับไม่ใช่แต้มบล็อกนะครับก็ถือว่า
เตะดีจริงฮะ
ยังระยะห่างก็คือห่างอยู่นะครับเพราะว่าเสิร์ฟได้เสิร์ฟต่อเนาะ
มาฟาดเนี่ยฮะ
สวัสดีเจ้าตุ๋ยขาแล้วนะครับ
สิบสอง สิบห้า
สิบสองต่อสิบห้าครับ
สองต่อสิบห้าครับ
โอ้โหตัดหน้าขวามาเจ้าอานนนนยกสวยครับ ไม่พลาดแน่นอนครับเจ้าอามนะครับ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
เจ้าอามเนี่ยแต่ก่อนก็ยืนคู่กับป๋าโดมนะครับวันนี้ป๋าโดมแบกแนวนะครับ
โอ้
ส่วน
นะฮะสู้กันเอง
อ่าเอาครูกล้องมา
สิบหก สิบสอง
สิบหกต่อสิบสองครับ อือหือเสิร์ฟเนียนๆครับลูกนี้เรียบร้อยเปล่า
โอ้กล้องบุรีรัมย์
น้ำหวานได้แต้ม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสามจะถึงนี้นะครับเจอกันที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สิบสาม
เป็นรายการตะกร้อนะครับ
สิบหก
เงินชิงถ้วยรางวัลเหมือนกันนะครับก็
เออยกแบบนี้
โอ้โหยกสวยครับ
โอ้อาบร้อยเอ็ดนะ
เอ เรียบร้อยครับ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
โอ้เตะดีจริงฮะเจ้าอาม
เกี่ยวยากครับเจ้าอามนะครับ คือแม่ยกอยู่ด้านซ้ายมือมุมนะครับมุมซ้ายมือนะครับโอ้โหแม่ยกแม่ยกเจ้าอามเยอะมากนะครับวันนี้นะ
สิบเจ็ด สิบสาม
เจ็ดต่อสิบสามครับ
กองเชียร์มาเชียร์มุมซ้ายมือสุดเลยนะครับ
ยอดเปิดว่าไงยก
เอ้ย กองบุรีรัมย์เตะอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ
น้ำหวานได้แต้ม
แม่น้ำหนักเท้านี่คือถือว่าหนักมากนะครับ
ฝากแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ
สวัสดีคุณดอมนะครับสิริศักดิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีหนึ่งพันหกร้อยท่านนะ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ
สิบสี่ สิบเจ็ด
สิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับมาชมกันต่อครับ
ต่อสิบเจ็ดนะ
อืมเจ้านนท์เปิดครับยกด้วยซ้ายครับสั้นไปหน่อยนะครับโอ้โหแก้ไขได้ดีครับติดเกี่ยวครับ
โอ
เรียบร้อยครับแบบ
น้ำหวานได้
้เรียบร้อย
นี้ครับ
แต้ม
ฮะ
แม
มาแล้วครั่บ
ง ป๋าโดมเกี่ยวทันนะครับลูกนี้นะครับแต้มขยับขึ้นมานะครับ นะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่สวัสดีคุณบายโอนบายออนหรือเปล่า
สิบห้า สิบเจ็ด
สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับมาดูเกมเสิร์ฟป๋าโดมครับ
ห้าต่อสิบเจ็ดครับ เปิดฮะ
อืมเปิดดีครับโอ้โหยกสวยมากครับ
ง่ายๆ โอ้อาร์มร้อยเอ็ดครับ
อื ม
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
ถือว่าทำได้ดีนะครับนะครับ สวัสดีหมูเต๋านะครับพี่หมูเต๋านะครับยินดีนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับงานนี้นะครับหมูเต๋านะครับ
สิบแปด
อ่า
สิบห้า
สิบแปดต่อสิบห้าครับ อืมก้อง บุรีรัมย์เปิดครับโอ้โหป่าโดมยกอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับสำหรับก้องบุรีรัมย์ครับ
น้ำหวานได้แต้ม
โอ้ฮะทำดีฮะ สิบหกต่อสิบแปดยังไม่แน่นอนนะ
สวัสดีนะครับคุณทอทีมนะครับผู้ชายหุ่นหมีครับสวัสดีครับ
สองแต้มนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ หนึ่งแชร์
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
สิบหก สิบแปด
สิบหกต่อสิบแปดครับมาดูเกมเสิร์ฟป่าโดมครับ อืมนะครับ
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
ต่างคนต่างอยู่ต่างจังหวัดกันเลยนะครับที่มารวมตัวเตะกันในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมิตร นะครับมิตรภาพที่ดีนะครับ
สิบเก้า สิบหก
สิบเก้าต่อสิบหกครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้านนท์ครับโอ้โหก้อง บุรีรัมย์เปิดไม่ออกครับลูกนี้ต้องเล่นเองครับ โอ้โหลูกดีครับ
โอ้รู้ดีฮะ
น้ำหวานได้แต้ม
โอ้ทำดีเหลือเกินนะก้อง บุรีรัมย์อะ
นี่นะครับตัวเตะที่ว่าความละเอียดสูงนะครับในระดับ
เวียนกันล้าน
เป็นเงินล้านแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับก้อง บุรีรัมย์นะ
สิบเจ็ด สิบเก้า
สิบเจ็ดต่อสิบเก้านะครับ
เตะหลังคอร์ดลงเลย
ตัดมาอย่างนี้ครับเจ้านนท์สบายเลยครับลูกนี้ เอาโดนเกี่ยวครับเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ โอ้โห
น้ำหวานได้แต้ม
โดนเกี่ยวแบบนิ่มๆเลยนะครับก้อง
ลูกนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ
บุรีรัมย์นะครับ
สิบแปดต่อสิบเก้านะฮะ
ในจังหวะสำคัญนะครับเป็นสิบแปดต่อสิบเก้านะครับขยับขึ้นมาแล้วนะครับ
เกี่ยวได้สวย
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วตอนนี้ฮะ
สุดๆ
ใช่ครับผมนะครับ
อยู่ที่ป๋าโดมนะฮะป๋าโดมนี่เคยทำได้นะ จังหวะแบบนี้นะถ้าแอดมินพูดนี่มันศักดิ์สิทธิ์
สิบแปด สิบเก้า
สิบแปดต่อสิบเก้าครับมาดูเกมเสิร์ฟป๋าโดมครับ อืมตัดมาซ้ายเจ้านนท์เปิดดีครับยกสั้นไปอย่างนี้เจ้าอาร์มโอ้โห
โอ้
อามร้อยเอ็ดได้แต้ม
เหลี่ยมเหนือชั้นครับแม่
เอฟ ซี อาร์มร้อยเอ็ดมาอีกแล้ว
เอวเคล็ดนะครับแบบนี้ครับ
เกมถูกแต่ว่าเข้าไม่ทันนะก็หยอดเนียนนะเจ้าอาร์มร้อยเอ็ดนะ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแชร์ไปให้ลูกให้หลานนะครับให้
วันนี้จะได้เป็นอาร์มสุวรรณ
อ่าคนที่กำลังมองหากีฬา
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
นะครับ ที่อยากจะเล่นนะครับ
ยี่สิบ
ชอบนะครับ
สิบแปด
ยี่สิบต่อสิบแปดนะครับ อืมเจ้าอาร์ม
โอ้โห
น้ำหวานได้แต้ม
จะเตะเกมปิดเกมได้หรือเปล่านะครับสิบเก้าต่อยี่สิบครับ
เก้าต่อยี่สิบฮะเอานะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เก็บแบบ
ครับผม
นี้
วัดหรือเปล่า วาโดมร้อยเอ็ดจะวัดหรือเปล่า
เอาละครับ
สิบเก้า
มีอยู่ที่ป๋าโดมแล้ว
ยี่สิบ
สิบเก้าต่อยี่สิบครับป๋าโดมจะทำยังไงนะครับ ป๋าโดมจะทำยังไงนะครับลูกนี้ จะดิว
เก้าต่อยี่สิบ
ได้หรือเปล่านะกดดันมากครับแบบนี้โอ้โห เสิร์ฟไม่ข้ามเองเลยนะป๋าโดมนะเกมนะครับ
น้ำหวานได้แต้มเกม ผลการแข่งขันนะครับ
คู่ที่เข้าชิงนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นเจ้าอามกับเจ้านนท์นะครับ
รอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่ง
แล้วก็
เข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับในวันนี้นะครับ
น้ำหวานพบอาร์มร้อยเอ็ดอาร์มเลยชนะด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดสิบเก้า
เก้าครับ